น้อยเป็นกระแสเสียงนะครับ คนละนิด ละหน่อยนะครับ
พี่ปานกดลงเด้อกดลง
สโมสรประจำจังหวัดให้ได้นะครับหลังจากที่ อ้าวประตูทำไมเนี่ย กำแพงแตกเข้าประตูไม่ได้
โหดเลยเว้ย มันโหดลีไปขนาดแฉลบแล้วดินะ
ศูนย์นะครับทำอะไรเลยนะครับ
ดู
ยิงกำแพงแตก
มันขาดนี่
สนามเป็นฟุตบอลหกคนนะครับ ผู้เล่นใน
อันนี้ก็ไทยเหรอไอซีเบอร์ซีพีอยู่ไทย
ดีดีดี
วี พี พลสว่างมาสามแมตช์ซ้อนเลยพี่น้องเอ้ย วี พี พลสว่างนี่ให้ขาดตัวมาเจ้าภาพจัดให้นะครับ ทีมงานสวเรา ร่างกาย
โอ้ยยา
เล่นเพื่อความสนุกนะครับไม่จริงจังเพื่อสุขภาพว่า
โจ้ ยิงเลยพี่ไปแม่ หลังเขาหลังเขา
ทีมท่านสว
หนีจากกันเบิด
ต่อต่อบอลได้ต่อบอลได้เออ หาตัวเชือกหาตัวเชือก
สวยสอง
ลันได้ลันได้ใส่สวดใส่สวด ทันทัน กลางเลย
อ่ะมาดูคู่นี้ครับ ตัวบาลหนองคายครับ
ดีดี โอ้
ครับเสือหลงครับมาที่ทางด้านหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับบิดไปทางซ้ายแทงเข้ามาตรงกลางแล้วจิ้มหัวโอ้โหเกือบครับ
ไม่ใจ
โอ้โหยัดไปอย่าง ง่ายฮะ
โอ้โหป่าไปเลย เอาไหมพี่เอาไหม ป่าเลยสูงไปเลย
ตั้งใจจับประตูครับ เสือหลงซิตี้ครับทีมงานเสือหลงออกมาที่ทางด้านขวาครับเล่นหมายเลขหกเจ้าปาล์มให้มากับทนายเอ๋ยทนายตุ่นครับดึงดึงเลือกหลอกทนายแล้วยัดมาทีนี้โอ้โหยังติดทางด้านเซนเตอร์ครับ
เตี๋ย
โรงพยาบาลหนองคาย
หลังเขา
ทางด้านเพย์เมเกอร์ครับไปข้างหน้าไม่ได้ย้อนไปที่เซนเตอร์บิดออกมาทางด้านขวา
รันพี่ตอม
โรงพยาบาลหนองคายโยกเข่าซ้ายเข้าถนัดแล้วที่เพย์เมเกอร์จดจดจ้องจ้องทิปเข้ามาทางด้านสามสิบสองแล้วหลบหัวทิป
ก็กับบอลจับดิ
หลังว่าดีหลังว่าดี
โอ้ถ้าผมไม่พูดเมื่อกี้นี่หัวทิ่มแล้วนะ โอ้
หลังสุดหลังสุดหลังสุด
ซ้ายเบาไปหน่อยครับแล้วเปิดมายังติดทีนี้จะปาล์มนี่ฮะจะปาล์มแล้ว ทนายตุ่นยกขึ้นมายังไม่ผ่านครับ
พี่เลยแม่เลยแม่เลยแม่
ซ้ายแทงเข่าไปทีหนึ่งโอ้ยยังไง
สวย
ยังอยู่ที่ทางหมายเลขสิบครับโรงพยาบาลหนองคาย
ใจเย็นใจเย็น
โจได้โจได้
มาที่ทางด้านแดนกลางโยก
ยิงนี่ยิง
ยิงยิงยิง
ขวามาแล้ว
ปาดเลยปาดกันเลย
ยังอยู่ยังได้และซัดมาลูกนี้
โอ้ ย
คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวรอเลยนะฮะ เอ้าวีไอพีโพสว่างอีกแล้ว
ตอมอ่ะพี่ตอมอ่ะ ลั่นไปไปลั่นไปลั่น
ยิงได้ยิงพี่
นะครับแล้วไหลยังติดทางด้านผู้เล่นหมายเก้าให้มาที่ทางด้านแดนกลางของทางด้านสวยหลงซิตี้ยังไงครับอาจารย์แต่ว่า
เขียวเขียว เขียวได้
สวยหลงไม่ทุ่มมา
คนนั้นมุดคนมุดด่างเขาก็เนี่ย
โอ้ทุ่มลง ช่วยเขาอีกนะครับ
ยิง ยิง
ตัวเองก็ไม่มีแรงอยู่แล้ว
โอ้ย
อ่ะครับ
ไอ้โจ้ยิงไอ้โจ้
นิดเดียวพี่
โตเรายิงอย่างเดียวเลย
สวัสดีพี่ๆนักกีฬาทุกท่านด้วยนะครับวันนี้สนามนักคุณคาเฟ่ของเรานะครับมี บริการอาหารเครื่องดื่มไปด้วย พอโพสว่างเลยโอ้โหนะครับไม่รู้เอาเรียกเอาแรงไปจากไหนครับนะครับแรงตัวเองก็ไม่มีครับแต่ใจสู้ว่างั้นโอ้โห ตายครับวันนี้ ลางานได้ดาลานะครับพรุ่งนี้
สวยพี่
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
แขกก็รับแขกก็จัดให้หนักเกินนะครับเมื่อกี้แปดลูกครับโอ้ใจคอโหดร้ายครับ
สุดยอดติ
เอามาต่อครับตอนนี้สามสิบสองจับทีหนึ่งแล้วยกกระโดดเข้าประตูได้ครับล็อกไว้ได้ฮะ
โอ้โห
ออกใกล้ๆมาที่ท่านปามี่นะฮะเจ้าปาล์มทำไงปาล์มจี้ไหลไปตามโยกแล้วให้มาที่ท่านแดนกลางยกมาทางไหนตุนบอกว่าไอ้ สวยเลยโรงพยาบาลหนองคาย
ผู้เดียวโอ้ย เฮ้ย
แทนที่จะไว้ใจได้ อยู่เซนเตอร์นี่ฮะแกเป็นเก๋าครับ เก๋าก็กินด้วยครับปัญหา โอ้โหมาที่ทางด้านผู้สามตัวฮะยิงให้ทีมขึ้นนำแล้วหนึ่งศูนย์มาที่หมายเลขเจ็ดครับไหลมาที่เซนเตอร์มาเองแล้วครับทางด้านโรงพยาบาลหนองคายตัดตรงนี้
เรียบร้อย
โอ้เสาแรกครับลูกนี้
สวยสวยสวย
มากันต่อครับให้มาที่ทางด้านนี้ทนายเอ๋ยทนายตูนย้อนมาให้ทนายเจจะปามี่ฮะจะปามี่ไม่รู้จะทำยังไงฮะให้มาที่ด้านกลางโอ้แดนกลางเต็มไปหมดเลยครับ โอ้แล้วรับเป็นระเบียบด้วยครับทางด้านโรงพยาบาลหนองคายครับ นอกจากจะปั๊มหัวใจแล้วนะครับ ยังปั๊มเมียด้วยครับไอ้
จาน
ไปจี้มาให้มา
ทำทำ
แต่งแล้วจี้เข้าซ้ายโยกจิ้มแล้วลอดดัก
โอ้โห สวย
นิดเดียวครับ โอ้ดักไม่ แถวสองซัดเลยจากติดปามี่แล้วลูกนี้ประตูยังไง
ดี ดี
ยังไงครับเจ้าปามหาบอกเพื่อนไม่มีใครทนายกินน้ำอยู่ครับ โอ้
สกินสกิน
ครับเอาทางด้านซ้ายครับ สวยหลงให้มาที่ทางด้านยี่สิบเอ็ดครับ บิดออกมาในกลางไม่ผ่านครับ ลงมาหนองคายหมายเลขเจ็ดย้อนตั้งไหมครับดึงช้าไปครับเร่ง
สั่งเลยโค้ชโค้ชโค้ชสั่งเลยครับ
ออกมาแล้วครับมีเวลา
ทำหน่อย
มองหาประตูแล้ว
ดี เรียบร้อย เรียบร้อยเข้าแล้วเข้าแล้ววู้
ผมเห็นจากผู้สามตัวว่า ที่ทำไว้ไว้ พี่น้อง
จัน สกินก่อนสกินก่อน ช่วยก่อนช่วยก่อน
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ ตะไดตะไดสู้เขาเอา
เฮ้เขียวเล่น
เด็กหน่อยบ่เบิ่งเลย
พี่ต๋อมคนเดียว พี่อ๋อคนเดียว โอ้โห
เอามาต่อครับ คอนเนอร์ครับ
เฟรมเฟรมตัวหลังเฟรมเฟรมตัวหลัง
ได้ฮะไปแล้วติดเครื่องไปแล้วครับทำไงเอาเองไหมแล้วขวายัด
สวยปอนสวย
มาด้านหลังช่วยหน่อยด้านหลังช่วยหน่อย ไม่ไหวยกมือไม่ไหวยกมือ
สวยหลงมาเปลี่ยนน้องมาเปลี่ยนไอ้ไอ้แม่ เปลี่ยนไอ้แล้วเนี่ยพี่ตัวแล้วเนี่ยเห็นใจไอ้บ้าง
ไม่ไหวยกมือนะ คนละตัวคนละตัว
สามหนักสอบนะครับเหมือนวัยรุ่นได้ครับ ครับผมเอา ทนายต้นนะลงมาพักครับ
ดูคู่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 ด้วยดูคู่ด้วย ดูคู่ด้วย
ครับไหล ยกขึ้นมา
ใจเย็น
ไม่รีบครับ
ที่กินเบียร์อะไรได้เนี่ย ผมก็แมตเดียวนึงเอ๊ะห้าแมตหกแมต วันที่หกสิบ อ้าวดูคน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 เข้าคนเดียวเข้าคนเดียว เข้าคนเดียวนะคนเดียวนะ โซนสิบสอง
เอามาดูต่อครับนี่แหละเป็นทางด้านโรงพยาบาล
ขวานะขวานะประคองไว้พี่ไม่เป็นไร
แก้เกมยังไงครับ
ประคองไว้ประคองไว้เอก
ไม่ได้ก็ไม่เสียเด้อไม่ได้ก็ไม่เสีย
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าเออน่ะเล่นทางเจ้าของนู่นแหละ
เข้าเส้นเลยเข้าเส้นเลย คนเดียวคนเดียวคนเดียวประตู
ปล่อยเลยปล่อย ใกล้ใกล้ คนเดียวครับ คนเดียวเลย เอาเลย เย่ วู้
มาเปลี่ยนตั้มลง ง่ายๆเฟรมง่ายๆง่ายๆ เห็นช่องเราฝากเลยเฟรมหลังหลังเฟรมหลัง
อันนี้คุยกับต้นเขาเนี่ยสองร้อย
ตั้มคนเดียวช่วยหน่อยพี่ออฟช่วยแล้ว
โอ้โห นิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียว
ตั้มหลังหน่อยตั้มหลังให้หน่อย พี่ต๋อม
สวยเฟรม
เดียวเฟรม
ดี
พอเล่นพอเล่นเลยพี่ ชิงกันชิงกันไม่ต้องรีบ ชิงเล่นพี่ชิงกันเล่นเลย ตั้มคนเดียว
ยิงโอ้ย เออ เล่นกลางเล่นกลางเก่ง
นี้นะครับจะมี
ดี เฟรมสวย
ผู้เปลี่ยนเพิ่มนะครับ
ใจเย็นตั้ม
ทนายโจครับมอบเงินสนับสนุนค่าอาหารกลางวันนะให้กับ
ไปเฟรมไปเฟรมเข้า
ดีพี่
ทางด้าน
ไปสวยเฟรม
โรงเรียนนะครับ
แรงดีวิ่งเลย
ห้าร้อยบาทนะครับต้องขอบคุณท่านทนายโจด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็จะมีเพิ่มมาอีกก็คือนอกจากรางวัลที่มีเบียร์และถ้วยแล้วก็จะมีแชมป์นะที่หนึ่งนะครับก็จะได้เงินรางวัล
พอพอพอเหนื่อยแล้วยกมือเลยพี่เหนื่อยแล้วยกมือเลย
ทนายสวยหลงครับต้องการสองประตูเพื่อตีเสมอ
ไงพี่ เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยจังหวะนี้
ส่วนทางด้านพี่ทนายตุ่นไม่ต้องห่วงครับมีรางวัลปลอบใจให้แน่นอนครับคืนคืนนี้นะครับหมอนวดหนึ่งท่านนะ
ตีพักไหมตีพักไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะครับ สวยลงครับมาที่ทนาย มาไปขวาครับ ขวามองแล้วก็กลางให้มาที่เบาผิวเบาผิวแปะบอลไม่ดียังไงครับยังได้
ตั้มระวังนะตั้ม
หกเท่านะครับเจอกันหมดทุกทีมนะครับเราจะ นับคะแนนนะครับถ้าคะแนนเท่ากันก็จะเป็นลูกได้เสียนะครับอัปเดตตอนนี้ก็จะเป็นมานางเล่านะลูกได้เสียเยอะกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็มานางเล่านี้ชนะบายต้นข้าวด้วยนะสองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็แจ้งอย่างนี้นะครับมานางเล่านี่มาเอ้ต้นข้าวนี่มาแรกไม่ทันนะครับแพ้บายสองศูนย์นะครับ
ยิงเลยพี่ยิงหน่อย ยิงเลย
แต่ดูก็คือมานังเล่าตอนนี้
เฮ้ยสวยพี่
นี่ครับ
พาพา
มาแม่
ขาลุดบอลฮอดลูกบอลอ่ะ
ถึงทัน
นะฮะ
ยัดได้ยัดเลย
สนามก็เงี้ยวในสนาม
โอ้ยเอากันไปเล่นนาพะเนี่ย
ยิง เฮ้ย
โอ้โหเรียบร้อยครับสี่ประตูต่อศูนย์ ใช่ครับ
เอาลูกเจ็ดหน่อยลูกเจ็ดหน่อย
โอ้โห แล้วนี่
นี่เอโอ้ถ่ายทันเด้อไป
โอ้ไมโล
โอ้ยาวพี่
ไมโลไงครับไม่ผ่านครับทางด้านสวยหลง ทีมงานสวยหลงครับจะมีสกอร์ไล่ตื้นขึ้นมาสักลูกหรือไม่ครับทางด้านมานั่งเล่าเชียร์อยู่อย่าให้เขายิงเยอะแล้วลูกได้เสียมันใกล้พี่มาแล้ว
หกศูนย์แล้วครับ ไอพี่ ลงแมตช์สองครับ ขอขอคลิปก่อน นะครับ ไม่ว่างครับ
มากันต่อครับ ทนายโจนะครับที่นะครับ สนับสนุนเพิ่มเติมมานะครับอีกห้าร้อยบาทนะครับเป็นอาหารกลางวันเด็กนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับนะครับก็
ไม่ให้ผ่าน
นะครับให้
ไม่ให้เล่น
น้องๆหนูๆได้มีอาหารกลางวันแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ
ประตูสวย
ให้กับทางด้านเยาวชน ไม่ดูดบุหรี่ไม่กินเหล้าเพราะว่ามีฟุตบอลนะนะครับ เตะแล้ว มันดูดบุหรี่กินเหล้าเยอะมันมันไม่ฟิตพอไม่ฟิตเล่นไม่ดีมันไปเตะที่ไหนมันก็อายเขานะครับนะครับ แล้วฟุตกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีมครับถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบตัวเองนะครับมันก็ทำให้เพื่อนเสียเพื่อนแพ้ด้วยนะครับทีนี้มันก็ทำให้เกิดความสามัคคีนะครับผมอ่ะมาดูเกมกันต่อครับทางด้านสวยหลงจะมีตะกอร์ได้ไหมหรือไม่ครับ
ช่วยช่วย เล่น
ยกขึ้นมาครับทางด้านสวยหลงเบาหวิวมาไม่ทันแถวสองแล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้